เราได้มีโอกาสพูดคุยกับทาง CFO นะครับแต่จริงๆแล้วแนวโน้มเนี่ยผมคิดว่าก็ outlook ปีนี้ก็ยังดูค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับจริงๆแล้วจากภาพปีนี้เองเนี่ยที่รายได้ E-book มันมีแนวโน้มการเติบโตที่ดูซบเซาลงนะครับเราเลยมีการปรับประมาณการลงนะครับแต่อีกขาหนึ่งเองอะเราก็มีการ add on ตัว value ของบริษัท Incognito Lab ซึ่งจริงๆแล้ว MEB เขาไปถือหุ้น 51% ในช่วง Q3 ก็คือเรามีการประเมินส่วนนี้เข้าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเรายังแนะนำแค่ถือสำหรับ MEB นะครับเราปรับราคาเป้าหมายสิ้นปี26ลงเล็กน้อยนะครับเป็น 16.62 บาทนะครับจากราคาเป้าหมายเดิมที่ 17.2 บาท เรื่องใหม่ใน meeting เองเนี่ยบริษัทมีการปรับเป้ารายได้ลงนะครับจากเดิมเนี่ยที่คาดว่าปีนี้รายได้จะโต 2-5% year on year นะครับก็ปรับมาเป็นโต flat growth year on year แล้วก็โตแค่ 2% นะครับที่ปรับลงเองเนี่ยมันมาจากรายได้ e-book ที่มันโตต่ำกว่าที่คาดนะครับแต่อย่างไรก็ดีเองเนี่ยบริษัทยังคงเป้า net profit margin นะครับที่ 19.6% ถึง 20.5% นะครับ แนวโน้มรายได้ Q4 ก็ผู้บริหารมีการเกริ่นคร่าวๆนะครับว่ามีโอกาสลดลง year on year แต่ว่าจะฟื้นตัวขึ้น Q on Q นะครับที่ลดลงเองเนี่ยมันมาจากรายได้ในส่วนของ e-book ที่จะลดลงตาม รายได้เฉลี่ยต่อ MAU นะครับตัว MAU ก็คือ Monthly Active User นะครับทั้งในแพลตฟอร์มตัว MEB เองแล้วก็แพลตฟอร์มตัว Readalike ที่เป็นหนังสือนิยายหนังสือนวนิยายนะครับจริงแล้วภาพปี 2026 เนี่ยบริษัทก็ยอมรับนะครับว่าภาพเนี่ยมันก็ยังดูค่อนข้างเหนื่อยนะครับก็คือตามสภาวะ private consumption ที่มีโอกาสที่จะ weak ลงนะครับแต่อย่างไรก็ดีเองเนี่ยบริษัทยัง target ว่ารายได้ปีหน้าเนี่ยควรที่จะโตได้อย่างน้อย single digit นะครับ ภาพ Q4 นะครับสำหรับ Monthly Active User ทั้งใน MEB แล้วก็ Readalike Platform เนี่ยบริษัทยังคาดว่าจะโตได้ year on year นะครับแต่ว่าตัวที่กดดันเองเนี่ยมันมาจากรายได้เฉลี่ยต่อ MAU นะครับที่ มันมีแนวโน้มที่จะซบเซาลงนะครับก็ตามกำลังซื้อที่มันยังดูไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องสุดท้ายเองที่มีการพูดคุยนะครับก็คือบริษัทเนี่ยมีแผนที่จะเพิ่มตัว Dividend Payout Ratio นะครับไปเป็น 75% ก็คือไป match กับ level ที่บริษัทเคยจ่ายในช่วงปี 2024 นะครับส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็เป็นการชดเชยสำหรับ Outlook ภาพ2ปี 2025 ที่มันดูไม่ค่อยดีแล้วก็ตัวราคาหุ้นเนี่ยที่มันปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในแผนอื่นเองเนี่ยบริษัทก็คาดว่าจะไม่ได้ซื้อหุ้นคืนนะครับแต่ก็ได้ชดเชยเป็นการจ่าย Payout ที่มากขึ้นแทนนะครับ สำหรับมุมมองของเราเนี่ยเรายังคงมุมมองที่เป็นลบสำหรับแนวโน้มการเติบโตของ MEB นะครับด้วย2เหตุผลหลักด้วยกันนะครับเหตุผลแรกเองเนี่ยเราประเมินคร่าวๆถ้าอิงตาม guidance ของผู้บริหารเนี่ยเท่ากับว่ากำไร Q4 น่าจะออกมาประมาณสัก109ล้านนะครับเทียบกับ115ล้านในช่วงไตรมาส4ปีที่แล้วนะครับก็คิดเป็นการปรับตัวลดลงที่ 5% year on year นะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยมันมี downside risk ต่อประมาณการของเราก่อนปรับที่เราทำไว้ที่ 432 ล้านประมาณสัก 2% นะครับ เหตุผลที่2นะครับถ้าไปดู performance จริงๆในช่วง 9 เดือนที่ออกมาเนี่ยถึงแม้ว่า monthly active user มันโตได้ 6% แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยตัวรายได้เฉลี่ยต่อ monthly active user เนี่ยมัน drop ลงประมาณสัก 8% year on year นะครับตรงนี้นะผมคิดว่ามันก็ชัดนะครับว่าเป็นภาพของ private consumption ที่มัน weak ลงทำให้ user เนี่ยมันไม่ได้ spend กับการใช้จ่ายพวกหนังสือเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็จริงๆแล้วมีการผมแตะเล็กสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ stat ในส่วนสัปดาห์หนังสือช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเห็นได้ชัดเลยว่าจำนวน user ที่ใช้จ่ายหนังสือเนี่ยที่ โดยรวมแล้วจะ spend ประมาณสัก500บาทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัก 42% ถ้าเทียบกับในอดีตในช่วง peak ๆปี 18-19 เนี่ยมันมี user ที่จะใช้จ่ายหนังสือ500บาทเนี่ยแค่ประมาณสัก 6-7% นะครับเท่ากับว่าจริงๆแล้ว user เนี่ยหันไปใช้จ่ายกับอย่างอื่นมากขึ้นนะครับแทนที่จะมาใช้จ่ายกับการอ่านหนังสือนะครับ สุดท้ายนะครับเรามีการปรับประมาณการลงเล็กน้อยนะครับกำไรปี 25เนี่ยเราปรับลง 1.6% กำไร 26-27 เนี่ยเราปรับลงเล็กน้อยประมาณ 2.2 แล้วก็ 3.2% นะครับ คือลำดับแรกเนี่ยเรามีการปรับตัวรายได้ e-book ลงประมาณสัก 3.4% นะครับก็เพื่อเป็นการสอดคล้องกับ assumption ตัวรายได้เฉลี่ยต่อ MAU ที่เราปรับลดลงประมาณสัก 8% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับถ้าดูใน figure ที่7นะครับเรามีการ assume ตัวสมมติฐานของ Incognito Lab เข้ามานะครับซึ่งจริง Incognito Lab เนี่ย contribution ต่อกำไรมันจะไม่ได้เยอะนะครับคือบริษัทเนี่ย แต่ก่อนเป็นสตาร์ทอัพของบริษัท Cyber Security นะครับซึ่งฐานกำไรกับรายได้เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับในปี24เนี่ยฐานรายได้ของ Incognito Lab มันประมาณสัก94ล้านแต่ว่ากำไรเนี่ยเบ็ดเสร็จมันอยู่ที่สัก16ล้านนะครับซึ่งเราก็ประเมินคร่าวๆว่า contribution กำไรต่อ MEB เนี่ยปี25มันจะอยู่ที่ 1.4% นะครับแล้วก็26-27เนี่ยมันจะอยู่ที่ 2.7% นะครับที่ contribution กำไรปี25มันอยู่ที่ 1.4 นะครับก็อยากให้โน้ตไปนิดนึงว่า MEB เนี่ยเขาเพิ่งมีการ consol Incognito Lab ในช่วง Q3 นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจะไม่ได้รับรู้เต็มปีเหมือนในช่วงปี 26-27 นะครับ สุดท้ายนะครับเรายังแนะนำแค่ถือสำหรับ MEB นะครับด้วยราคาเป้าหมายใหม่สิ้นปี26ที่ 16.62 บาทนะครับคือจริงๆในด้านดีเนี่ย สมมติฐานปัจจุบันของเราก็คือ assume ไปเลยว่าบริษัทจะจ่าย payout ratio ที่ 75% นะครับเท่ากับว่าถ้าเทียบบนราคาปัจจุบันเนี่ย มันจะ imply เป็น dividend yield ที่สูงถึง 6.5% นะครับเทียบกับในอดีตเนี่ยที่เราประเมินว่า dividend yield เนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณสัก 3.8% นะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลง 40% year to date นะครับแล้วก็เทียบกับเซ็ตที่ลดลง 9.3% นะครับปัจจุบันเองเนี่ยเทรดบน forward PE 2526 ที่ 11.6 เท่าแล้วก็ 11.5 เท่านะครับเทียบกับกำไร 3 ปีเนี่ยที่เรามองว่ามันจะโตติดลบประมาณสัก 1% ครับ ผมก็มีประมาณนี้นะครับพี่หม่อม
จำพี่ถามคำถามแรกก่อน เป็นเรื่องการแข่งขัน เป็นเรื่อง structural change ของเทรนด์ที่คนไม่อ่านแล้วหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องของกำลังซื้อ จำให้ประเด็นไหนมากกว่ากัน
ครับพี่บอมจริงจากที่คุยกับบริษัทแล้วก็ fact จากสัปดาห์หนังสือแล้วงั้นช่วงเดือนมีนาเนี่ยผมคิดว่ากำลังซื้อมีผลค่อนข้างเยอะครับพี่บอมเพราะว่าถ้าไปดูตาม survey เองเนี่ยจริงๆมันมี stat หนึ่งที่บอกว่าบริษัทเนี่ยดูจะไม่ได้เสีย market share เท่าไหร่นะครับเพราะว่า user เนี่ยจำนวนสมมติว่า pool มันสัก 2,000 คนที่ประเมินแบบสอบถามเนี่ย 64%เนี่ยเขายัง prefer ที่จะใช้ตัว MEB Platform มากกว่าเจ้าอื่นๆครับคือจริงๆ market share ที่เราเห็นเนี่ยมันดูไม่ได้ลดลงเท่าไหร่แต่กลับกลายว่าพอกำลังซื้อเนี่ยมันเริ่มหดตัวลงก็ user อื่นๆก็ไม่ได้เลือกใช้จ่ายกับหนังสือครับพี่บอม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักนะแล้วก็โหจริงๆตั้งแต่ราคาหุ้นเข้ามาที่ IPO เข้ามานี่ก็ sideway down มาตลอดทางนะครับจาก 45 บาทลงมาเหลือ 16 บาทแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ ใช้คำว่ายังผมมองแบบนี้แล้วกันผมมองว่ามันยังไม่ได้เป็นแบบ earning ยังไม่เห็น cycle ในลักษณะแบบ earning up trend นะครับก็จริงๆก็มันก็ท่าเดิมกันหมดเลยนะพอเวลา earning ไม่ได้เป็น up trend แล้วเจอ cycle ของเศรษฐกิจที่มันชะลออันนี้บนสิ่งที่จำพูดนะว่าการแข่งขันอาจจะกระทบบ้างแต่ไม่ได้เยอะเนี่ยก็ปันผลท่าเดียวกันหมดเลยเนี่ยออกมาท่านี้ทุกตัวนะครับหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางจำมากครับ